สวัสดีครับ needThai Forex นะครับ ก็ห่างหายไปนานนะเพราะว่าสอนทุกอย่างครอบคลุมไปหมดแล้วนะครับผมเทคนิคที่สอนไปล่าสุดคือดีมากนะครับผม ก็อยากจะแนะนำเพิ่มนิดนึงจากอ่า อี พี สองร้อยยี่สิบเก้ากับ สองร้อยสามสิบ ก็คือเราดู Price Frame อาร์ เอ แปดร้อย เนี่ย ก่อนจะเปิดก็ดู อาร์ เอ แปดสิบ เพิ่มด้วย ก็ก็จะดีนะผม ก็จะได้แบบ confirm ว่าเออ อาร์ เอ แปดสิบ กับ อาร์ เอ แปดร้อย เนี่ยมันไปในทิศทางเดียวกัน ให้ อาร์ เอ แปดสิบ เนี่ยหันตาม อาร์ เอ แปดร้อย นะครับผมถึงจะดีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะดูแอป Stock กัน แนะนำแอปชื่อ Stock นะ S T O C K S จะมีหมดเลย จากตลาดทั่วโลก ตลาด Forex ตลาดหุ้น ตลาด อี ที เอฟ กองทุนรวม เดี๋ยวเราไปดูในแอปกันนะครับ ก็คือส่วนมากเนี่ยสำหรับคนที่ใช้ Apple หรือว่า iOS เนี่ยแอปนี้มันก็จะมีมาอยู่แล้วนะครับผมสำหรับ Android ไม่ผมไม่แน่ใจ หรือจะไปหาโหลดดูก็ได้ จะเป็น Stock หรือ Yahoo Finance ก็ได้นะผมก็คือจะรวมทั้งตลาด Forex แม้แต่ตลาดหุ้นไทย อี ที เอฟ ไทยก็มีอยู่ในนี้นะผมอ่า อี ที เอฟ ออสเตรเลียตลาดหุ้นออสเตรเลียก็อยู่ในนี้ เพราะฉะนั้นเราสามารถ add ตัวที่เราสนใจเอาไว้เข้าไปได้นะผมอ่าเดี๋ยวจะให้ดูก่อนตอนนี้จะเป็น อี ที เอฟ ของออสเตรเลียที่ผมมีอยู่นะครับ แล้วก็จะมี Forex ด้วยอ่าเอาไว้ดูอะไร เราเอาไว้ดูราคา ไว้ดูว่าช่วงไหนควรเข้า ราคาช่วงไหนที่น่าสนใจนะผม ก็จะเป็นบริษัทที่น่าสนใจที่ add เอาไว้สำหรับหุ้นตัวที่น่าสนใจ เช่นของออสเตรเลียก็จะมี Commonwealth Bank หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูอเมริกาจะก็จะมี Nike นะครับ ออสเตรเลียก็จะมีตัวนี้ครับ เอฟ เอ็ม จี บี เอช พี ออสเตรเลียจะลงท้ายด้วย .ax นะครับผมสำหรับหุ้นออสเตรเลียนะหรือว่าสต็อกของออสเตรเลียจะมี Woolworths มี Bunnings นะครับผม บี ดับเบิลยู Trust ของ Bunnings อ่ามันจะมีที่เราต้องการคือตรงนี้ ห้าสิบสอง week high กับ low ใต้กราฟนะผมจะมี ห้าสิบสอง week high กับ ห้าสิบสอง week low อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการในการอ่าที่จะเข้าซื้อว่าจะเป็นหุ้นหรือกองทุนรวม หรือตลาด forex ก็แล้วแต่เราต้องการ guideline คือราคาอ่าหนึ่งปีเนี่ยสูงสุดที่เท่าไหร่และต่ำสุดที่เท่าไหร่นะผมก็คือห้าสิบ week ห้าสิบสอง week high กับ ห้าสิบสอง week low นี่คือราคาที่เราต้องการว่าเอ๊ะช่วงไหนที่เราควรเข้าเทรดนะ ราคาประมาณไหนที่เราควรจะเอ๊ะซื้อหรือว่าขายยังไงนะครับผมอ่ามีหมดเลยนี่คือมี อี ที เอฟ ของไทยด้วยไม่ว่าจะเป็น วัน ดี ไอ วี ที เด็กซ์ บี แซด หนึ่งร้อย อันนี้ อี ที เอฟ ของไทยของไทยเราจะอ่าลงท้ายด้วย .bk ข้างหลังนะครับผมแล้วก็หุ้นไทยที่น่าสนใจ แอล พี เอ็น เอ็น เอส ไอ Tipco พี ที ที นะครับผม ก็คือตัวไหนที่เราคิดว่าน่าสนใจเราก็ add เอาไว้เอาไว้ track ราคาไว้ดูราคานะผม พี ที ที อ่า Bangkok Bank กสิกรอะไรพวกนี้นะครับ ซี พี ครับ ซี พี โอ ซี พี เอฟ ก็วิธีการก็ง่ายๆเลยอย่างเช่นอ่าเราต้องการตัวไหนเช่นอ่า เอ็น ดี วี ส่วนของไทยแล้วก็ใส่ .bk เข้าไปอ่า เอ็น วี ดี นะครับผม เอ็น วี ดี บี เค เข้าไป บี เค นะครับผมก็จะขึ้นมานะครับ เป็นของ SET SET นี่ก็คือของไทยนะครับ ก็ add ใส่ watch list เข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นตัวไหนที่เราน่าสนใจอยากจะดูราคานะครับผมก็แนะนำใช้แอปนี้ สำหรับ track ตลาดได้ทั่วโลกนะมีมีทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นไทยออสอเมริกามีหมดนะครับผม ก็คือราคาตอนนี้ สองจุดเก้าหก นะผม สูงสุดที่ สามจุดหนึ่ง ต่ำสุดที่ หนึ่ง บาทนะผมตัวนี้ อ่า ก็ลองเข้าไปศึกษาดูอาจจะเข้าไปซื้อได้นะครับ เราเอามาใช้ดู Forex ได้ด้วยนะครับ ว่า เอ๊ะ ห้าสิบสอง week high กับ ห้าสิบสอง week low อยู่ที่เท่าไหร่ แล้วณราคาปัจจุบันมันอยู่ที่เท่าไหร่ อย่างตอนนี้ หนึ่งจุดเก้าหกแปด เหรียญนะครับ ห้าสิบสอง week low หนึ่งจุดแปด เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ราคาอยู่ในระยะต่ำเพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่เราควรที่จะเข้า buy ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ indicator นะผม indicator ของเราว่าควรเทรดทิศทางไหน จังหวะเข้ามันเข้าได้หรือยัง แต่การที่เรามีราคาบอกตรงนี้ เรารู้แล้วว่ามันเป็นช่วงที่เราควรจะ buy หรือควรจะ sell ในตลาดนะครับผม ห้าสิบสอง week low กับ ห้าสิบสอง week high นะครับ ราคาอยู่ในช่วงต่ำหรืออยู่ในช่วงสูงนะครับ ความจริงตรงนี้ก็เป็น หนึ่งจุดเก้า มันอยู่กลางๆเลยอะสองกับ หนึ่งจุดแปด มันไม่ได้ห่างกันมาก เพราะฉะนั้น ราคามันอยู่ติดกันมากแล้วผมเพราะฉะนั้นตอนนี้ถือว่าอยู่กลางๆนะครับ แต่สูงสุดที่มันเคยไปถึงลองดูตรงกราฟก็คือ สองจุดหนึ่ง นะครับ สองจุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เหมือนกับ ก็ขึ้นอยู่กับ indicator อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็น buy หรือ sell นะครับ ก็ตามนี้นะก็ลองแนะนำแอปแอปนี้นะครับ ให้เข้ามาดู ว่ามันมีบอกด้วยว่าตัวไหนให้ปันผลกี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไง เดี๋ยวมาดูของไทยดีกว่า อ่ายิวนะผม หกเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ต่อปี อ่าหมายถึงของปีนี้นะครับ ที่เขาจ่ายมาหรือปีที่แล้วนั่นแหละ ก็คือล่าสุดยิวอยู่ที่ หก หกจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ สำคัญคือมันมีรายละเอียดบอกค่อนข้างดีนะครับ สำหรับคนที่จะเทรด Forex ก็ผมมีลิงก์สมัครให้อยู่แล้วนะครับ เข้าไปสมัครได้สำหรับอันนี้ yield สี่จุดสองหกเปอร์เซ็นต์สำหรับ อาร์ อี เอส ที ดับเบิลยู นะครับ เป็น Eastern Water Resource Development นะครับ เพราะเราก็ดูได้ตัวไหนปันผลดี ปันผลดีไม่ดีไง บางตัวก็อาจจะยังไม่ขึ้นมา Data ก็ ไม่มีแต่ว่า แต่ละตัวมันจะ ถ้า ปีนั้นๆเนี่ยเขาทำกำไรได้เขาก็ปันผลกลับมาให้ ถ้าปีนั้นเขาทำกำไรไม่ได้เราก็ไม่ได้ปันผลนะครับผม เพราะฉะนั้นเลือกดีๆ เลือกเลือก อี ที เอฟ เลือกอ่าเลือกบริษัทดีๆนะครับ ดูตัวที่ปีนี้ performance ได้ดี หรือว่าไม่อ่า performance ไม่ค่อยดีอะไรยังไงก็แล้วแต่ครับ มีสอนไว้แล้วก็คือให้ไปย้อนดูเอาเองนะครับ ก็แนะนำแอปเฉยๆว่าเออมันมีแอปนี้เข้ามาบอกนะ อะไรได้กี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็น เอ จี แอล ของออสเตรเลียนะ อ่า สิบจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็สำหรับอ่ากินปันผลนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปถือว่าเยอะแล้ว นี่ ยี่สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ของไทยก็ก็ปันผลเยอะอยู่เหมือนกัน ก็ปันผลก็โอเคสำหรับของไทยแล้วก็ต้องไปดูนะครับ อันนี้ก็ หกจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ของไทยก็จะมีบ้างนะครับ เก้าจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ต้องลองไปศึกษาดู แต่ย้ำว่าเน้นบริษัทที่มีความมั่นคง แล้วก็สามารถปันผลให้เราได้ในระยะยาวนะครับผม ก็ลองไปศึกษาดูมีคลิปสอนหลายหลายรอบแล้วนะครับ ก็ คลิปนี้แนะนำแอปนี้เฉยๆนะครับผมให้รวมกันมาอยู่ในแอปนี้ เวลาเราดูตลาดมันก็จะง่าย ดูวิเคราะห์ราคาก็จะง่ายขึ้นนะครับ ก็ไม่มีอะไร โอเคนะครับ ขอบคุณครับผม อ๋อเมื่อกี้ลืมบอกว่าถ้าคุณจะซื้อหุ้นหรือกองทุนรวมเนี่ย จะต้องไปเปิดบัญชีกับธนาคารนะครับผมเปิดบัญชีกับธนาคาร ธนาคารอะไรก็ได้ลองหาดูหาข้อมูลดูว่าชอบธนาคารไหนนะครับ ถ้าเป็นของออสเตรเลียก็น่าก็ก็ลองไปศึกษาดู ถ้าเป็นของไทยก็ไปศึกษาดูอาจจะกสิกรหรือว่าไทยพาณิชย์ เอส ซี บี อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นเทรด Forex นะครับผมเทรดค่าเงินก็สามารถสมัครในลิงก์ที่ผมให้ได้เลยหรือทักมาหาผมได้เลยนะครับผม ในการสมัครเทรด Forex แต่ถ้าเป็นตลาดหุ้นหรือตลาดกองทุนรวม อี ที เอฟ จะซื้อถือไว้กินปันผลนะครับผมไปสมัครกับธนาคารนะครับ ก็ตามนี้นะ ส่วนถ้าจะเทรด Forex ก็ทักหาผมได้หรือดูในลิงก์สมัครแล้วก็ลิงก์ที่ผมสอนในคลิปต่างๆเอาไว้ได้เลยนะครับ มีขั้นตอนอะไรบอกอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถ search ใน YouTube ได้เลยว่า needThai อี พี ศูนย์ หรือ needThai อี พี สี่สิบหก ได้เลยนะครับ อ่าลิงก์สมัครจะอยู่ใต้คลิปทุกคลิปอยู่แล้วสำหรับ Forex นะสำหรับตลาดเทรดค่าเงิน Forex นะครับหรือว่าทักมาหาผมได้เลยนะครับ ส่วนตลาดหุ้นตลาดกองทุนรวม อี ที เอฟ สมัครกับธนาคาร ซื้อบัญชีฝากเงินเข้าไปไปไปสะสมอะไรเอง เริ่มปลูกตั้งแต่วันนี้ค่อยๆสะสมไปซื้อไปทีละตัวสะสมอ่าไม่ใช่ซื้อทีละตัว เริ่มต้นเนี่ยซื้อห้าตัว ห้าตัวจะเป็นห้ากองทุนหรือห้าหุ้นห้าตัวแรกก็ได้ ถ้าเป็นหุ้นจะมีความเสี่ยงสูงกว่าก็คือมันมีแค่ตัวเดียว อ่าหุ้นกับกองทุนรวมเนี่ยความเสี่ยงต่างกันยังไง หุ้นเนี่ยมันมีแค่ตัวเดียว ถ้ามันเจ๊งก็เจ๊งเลยตัวเดียวจบ แต่ถ้าเป็นกองทุนรวมเนี่ยกองทุนหนึ่งเนี่ยมันมีหลายสิบหลายร้อยบริษัท อย่างเช่น บี เซ็ต หนึ่งร้อยก็จะมีหนึ่งร้อยบริษัทอยู่ในนั้นอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นโอกาสอ่าความปลอดภัยเนี่ยสำหรับกองทุนรวมยังไงก็ปลอดภัยมากกว่าอยู่แล้วนะครับผม เพราะมันมีหลายบริษัท บริษัทไหนเจ๊งไปมันก็ยังมีบริษัทอื่นที่จะทดแทนกันได้ หรืออ่าผู้ผู้จัดการกองทุนเขาจะหาแอดบริษัทอื่นเข้ามาแทนไอ้ตัวที่มันเจ๊งได้นะครับผม มันสามารถมีการจัดแจงได้ แต่มันก็ดีทั้งคู่ เพราะฉะนั้นถ้าหุ้นบริษัทใหญ่ๆเนี่ยที่คุณคิดว่ามันไม่เจ๊งแน่นอน คุณก็สามารถซื้อเก็บไว้ได้ รอให้ราคามันลงมาต่ำๆ อยู่ใกล้กับ ห้าสิบสอง week low ก็จะดีมาก ก็ค่อยซื้อช่วงนั้นก็จะดีมากนะผมสำหรับ อี ที เอฟ นะครับ มันจะมี เอ็น เอ วี บอกอย่างที่เคยสอนไว้ก็สามารถไป search ดูคลิปที่ผมสอนเอาไว้ได้นะครับผมดูจังหวะการเข้าซื้อในตลาดดีๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรตามนั้นเนาะ หุ้นเดี่ยวก็จะอันตรายกว่ากองทุนรวมครับกองทุนรวมก็มีหลายบริษัทเท่านั้นเองแต่เราก็สามารถสามารถถือได้หุ้นเดี่ยวเราก็สามารถถือหลายๆอันได้เหมือนกันถือหลายๆบริษัทได้กองทุนรวมก็ถือได้หลายๆกองทุนนะครับผมเพราะฉะนั้นกระจายออกไปเริ่มแรกเนี่ยอย่าซื้อแค่ตัวเดียวหรือสองตัวแนะนำเอาไว้ก็คือ มีเงินสะสมซื้อห้าตัวจะห้า จะห้าตัวเนี่ยเป็นหุ้นเดี่ยวห้าตัวเลยก็ได้หรือห้ากองทุนรวมเลยก็ได้หรือจะค้ากันก็ได้ สองตัวเป็นหุ้นสามตัวเป็นกองทุนรวมอะไรอันนี้ก็แล้วแต่ในการซื้อในการวางแผนของแต่ละคนแต่แนะนำว่า อ่าเก็บเงินลงทุนไว้ก่อนเงินพร้อมซื้อห้าตัวเมื่อไหร่ค่อยเริ่มเริ่มปุ๊บซื้อห้าตัวเลยเพราะฉะนั้น ทำไมถึงซื้อห้าตัวเพราะว่าอย่างที่สอนไว้พอร์ตเราจะได้มีตัวช่วยดึงเวลามันลงมาติดลบถ้าเราซื้อแค่ตัวเดียวสองตัวแล้วมันพากันติดลบเนี่ยมันกลับมายากยากมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นมีสักห้าตัวให้มันช่วยกันดึง balance กันบางตัวขึ้นบางตัวลงให้มันคอยดึงประคองกันได้ทำให้พอร์ตเราโตได้เร็วขึ้น เริ่มต้นห้าตัวแล้วค่อยไปซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มซื้อมันจะซื้อซ้ำที่ห้าตัวเดิมก็ได้หรือซื้อเพิ่มไปเป็นสิบตัวสิบห้าตัวยี่สิบตัวก็แล้วแต่แล้วค่อยมาซื้อซ้ำทีหลังก็ได้ก็อยู่ที่การวางแผนการเทรดของแต่ละคน แต่พยายามสะสมเงินเข้าไปคอยฝากเริ่มปลูกตั้งแต่วันนี้นะครับผม สามปีสี่ปีห้าปีข้างหน้าก็เริ่มเห็นกำไรเริ่มเห็นผลละมันก็จะเริ่มสบายแล้วคุณก็จะมีเงินปันผลใช้ตลอดชีวิตละนะครับผม ตีซะ ปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเราฝากเงินไปเท่าไหร่เราสามารถ return เนี่ยปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้คิดเอานะครับผม ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ พอบางปีได้มากกว่านั้นนะครับผม แต่ให้ตีเป็น average ก็คือประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ คุณฝากเท่าไหร่ฝาก หนึ่งหมื่น ได้ปีละ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ฝาก หนึ่งหมื่น ก็ปีละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทอ่าฝากสิบสองล้านก็ อ่า ปีละล้านกว่าประมาณที่สิบสองล้านก็ปีละหนึ่งล้านหรือว่า หนึ่งจุดสอง ล้านประมาณนี้ก็ตกเดือนละประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับผมก็แบบไม่ต้องทำงานเลยเพราะฉะนั้นคุณอาจตั้งเป้าไว้ว่าเฮ้ย ฉันอยากจะมีเงินสิบสองล้านในตลาดว่ะค่อยๆฝากไปค่อยๆสะสมไป วันไหนที่คุณมีถึงสิบสองล้านวันนั้นคุณก็สบาย ถ้าไม่ถึงสิบสองล้านหกล้านสมมุติหกล้านก็ตกเดือนละประมาณ ห้าหมื่น บาท ก็ปีนึงปันผลมาคุณก็แบ่งสรรปันส่วนเอาไว้เก็บไว้ใช้ตกเดือนละ ห้าหมื่น บาทก็คือแทบจะไม่ต้องทำงานเลยนะครับผมก็ไปคิดดูวางแผนดูแล้วกัน นะครับ ผมมีสอนไว้ในคลิปทุกอย่างหมดแล้วนะครับก็ลองลองย้อนไปดูในคลิปที่ผมสอนใน YouTube แล้วกันโอเคนะครับก็ จบละโอเคนะครับขอบคุณครับผม